สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้เนาะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้เนาะจะมาในหัวข้อนะคะ อาจจะเป็นคลิปแรนดอมนะคะในทุกคลิปที่หมอทำเนาะที่หมอบอกถ้าเกิดไม่เฉพาะเจาะจงในวันวันที่หรือเดือนนะคะเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะทำไมคุณ ทำไมคุณถึงเป็นคนที่เย็นชาได้ขนาดนี้นะคะ หรือว่าทำไมคุณเป็นคนที่ลืมง่ายได้ขนาดนี้เนาะให้ไพ่เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับเขานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาหรือปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นนะอันดับแรกนึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้า คนที่เราอยากทราบเป็นการขออนุญาตเปิดดวงเขาก่อนนะคะ ว่าทำไมเขาถึงเลือกเย็นชากับเราได้ขนาดนี้ทำไมเขาถึงลืมเราไวได้ขนาดนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะ ให้เหตุการณ์ไพ่เล่าเรื่องเลยเนาะว่าเรากับเขาเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้หรืออดีตที่ผ่านมานะคะ อ่ามีการทะเลาะมีปากมีเสียงนะคะ เราพยายามแล้วหลายครั้งกับเขาที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวคุณเองนะคะ แต่ในไพ่ขึ้นมายิ่งทำเหมือนยิ่งแย่ลง ยิ่งทำเหมือนยิ่งเหนื่อยนะคะ เกิดการเลือกมีตัวเลือกเข้ามามีช้อยให้เลือกนะคะเลือกบางคนบางกรณีเนี่ยยุติจบความสัมพันธ์ไปแล้วสามเดือนบางคนนะคะสามปีสามปีนะเร็วช้าสุดที่หมอบอกนะคะ ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยสามปี หรือบางคนหนึ่งปีเต็มนะคะ ที่กำลังจะเข้าหนึ่งปีพอดีลักษณะประมาณนี้หรือบางคนบางกรณีนะพลังงานในสามวันห้าวันค่ะ คุณมีความเครียดความกังวลนะคะ การยุติจบความสัมพันธ์เนี้ยเราแก้ไขปรับปรุงอยู่คนเดียว เขาเหมือนจะพยายามแต่สุดท้ายเขาไม่ได้พยายามอะไรเลยในไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่พลังงานติดลบเยอะมากนะคะ สิ่งที่หมอเห็นเนาะมีการทะเลาะมีปากมีเสียง นะคะเขาเอาแต่ใจตัวเอง ลักษณะประมาณนี้เราก็ง้อเขาทุกอย่าง เราให้ค่าเขามากเกินไปในไพ่ใบนี้คุณไม่รักตัวเองเลย มีความพยายามทุกอย่างที่จะง้อขอคนเดียวเขากลับคืนมา แต่เขาพอบทเขาไปแล้วเหมือนเขาลืมทุกอย่างความหลังระหว่างเรากับเขาค่ะ ระหว่างเรากับเขาลืมทุกอย่างแม้กระทั่งการดูแลกันเอาใจใส่ไปลุ่มหลงอีกคนหนึ่งหรือลักษณะว่ามีบุคคลที่เข้ามามีช้อยให้เลือกหรือมีตัวเลือกเข้ามาระหว่างที่อยู่กับเราคบซ้อนก็ได้ที่หมอบอกจะบางกรณีก็เป็นอย่างนี้นะคะคบซ้อนเนาะมีความไม่แน่นอนหรือบางทีไปไปมามาอยู่ดีๆหายขาดการติดต่อค่ะเป็นเดือนหรือบางคนกรณีเป็นเดือนเงียบหายไปเลยพอเราทักถามความรู้สึกเขาหรือบางทีเขาโพสต์เราติดตามโลกโซเชียลออนไลน์แต่เขาปิดกั้นเราก็ได้เราอาจจะไม่เห็นหรือเราไปเอาขอยืมของเพื่อนมาส่องลักษณะประมาณนี้หรือให้เพื่อนส่องให้ดูก็ได้ที่หมอบอกมันเป็นลักษณะประมาณนั้นเนาะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาโพสต์ลงโซเชียลโลกออนไลน์ทุกวันดูเขาเหมือนมีความสุขเนาะเขาไม่ทุกข์เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่คุณมีความทุกข์อยู่คนเดียวค่ะในการยุติจบความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจบแบบไม่สวยนะที่หมอเห็นค่ะมีการจบไม่สวยมีปากมีเสียงกันไม่เข้าใจกันหรือบางคนเงียบหายไปอ่ะเหมือนเราทิ้งเราไว้คนเดียวค่ะทิ้งเราไว้กลางทางลักษณะประมาณนี้คุณจะท้อ เกิดความกังวลว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกวันนี้ยังรอเขาอยู่นะ ตัวคุณเองอะ รอแต่การกลับมาของเขาคนนี้ หมอต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกลับมาแล้วค่ะ ถ้ากลับมาไม่มีไม่มีอะไรดีแล้วที่จะต้องกลับมา เพราะคุณตัดสินใจได้แล้วในวันนี้ว่า เราพร้อมจะยุติจบความสัมพันธ์เขาเราพร้อมจะเปิดใจ เราอาจจะเจอคนใหม่ในเวลาที่มันดีหรือใช่เข้ามาก็ได้ ที่หมอบอกหรือบางคนอาจจะคิดว่าไม่เอาแล้วค่ะ หมอหนูไม่อยากมีความรักละมีรักทีไรเหมือนมีทุกข์คุณอย่าไปคิดอย่างนั้นเนาะสิ่งที่หมอบอกบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอาจจะดึงคนที่ไม่ดีหรือผลักคนที่ไม่ดีออกจากชีวิตคุณไป แต่คุณกำลังจะมีแสงสว่างสิ่งใหม่ที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณพยายามกับเขามาเยอะแล้ว มันไม่มีความสำเร็จไม่มีไม่มีการเห็นคุณค่าในตัวคุณหรือว่าปล่อยคุณทิ้งๆขว้างๆนึกอยากจะมาก็มา นึกอยากจะหายก็หายลักษณะประมาณนี้นะคะ อย่ามาเห็นค่าในเวลาที่เราไม่ไม่ต้องการเขาแล้วนะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ คุณอย่าไปลดค่าวิ่งตามความรู้สึกของคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือชายก็ตามหมอฝากนะคะ เป็นกำลังใจให้รักและเคารพตัวเองให้มากๆ เพราะว่าวันหนึ่งคุณจะเจอคนที่ใช่สิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคะ ทุกการจบมันจะต้องเจ็บมีความเสียใจมีน้ำตามันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ปล่อยให้มันผ่านไปเริ่มต้นใหม่ที่หมอบอกนะคะ รักและให้เกียรติตัวเองก่อน เพราะตอนนี้คุณมีความทุกข์ความเครียดความกังวลนาน คนมีโอกาสจะได้เดินทางไปสถานที่ใหม่ๆท่องเที่ยวไปต่างประเทศ บางคนบางกรณีหรือไปพักผ่อนหย่อนใจคุณอาจจะเจอคนที่เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในรูปแบบที่ดีกว่าเดิมก็ได้ที่หมอบอกนะคะ อย่าไปโฟกัสต้องเป็นคนนั้นต้องจำเป็นต้องเป็นเขาคนเดียวมันไม่ใช่ ชีวิตนี้มันไม่มีผู้ชายคนเดียวในโลก แล้วก็ไม่ใช่มีผู้หญิงคนเดียวในโลกที่หมอบอกนะคะ รักให้เกียรติตัวเองก่อนกลับมาโฟกัสตัวเองบางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักลงผอมนู่นนี่นั่นพยายามติดต่อพูดคุยเขาเขาขาดความติดต่อติดต่อไม่ได้ หรือเราพยายามเข้าหาเขาไปหาเขาเหมือนเราง้ออ้อนวอนขอความรักเหมือนคนขอทานนะคะ ขอความเห็นใจจากเขาเนี่ยความรักมันไม่ใช่การขอแบ่งใจหรือแบ่งเศษใจให้เรานะคะ รักเขาต้องรักที่เป็นเราและรับในรูปแบบที่เป็นเราได้ เขาต้องให้เกียรติเราซื่อสัตย์กับเรานะคะ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง บอกกล่าวเราสักนิดนึงว่าจะไปไหนทำอะไรอยู่ที่นั่นนะ อยู่ที่นั่นที่นี่ แต่นี่บางคนบางกรณีแม้กระทั่งพ่อแม่เขายังไม่ให้รับรู้เลยค่ะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเขาก็อาจจะไม่บอกหรือเก็บความลับว่าคุณน่ะเหมือนเหมือนคบกันแบบลับๆอะค่ะ ไม่ต้องบอกพี่บอกน้องไม่ต้องบอกพ่อแม่ก็ได้ลักษณะประมาณนี้คือเขาเข้ามาในรูปแบบที่เห็นแก่ตัวตั้งแต่แรกที่หมอบอกนะคะ ถ้าตอนแรกเหมือนจะดีสุดท้ายไม่ดีไม่ใช่เนี่ยเราก็จะเจอปัญหาแบบนี้ค่ะ บางคนบางกรณีปีสองปี บางคนห้าวันสามวันที่หมอบอกนะคะ ถ้าเกิดประเภทแบบมามาหายหายเงี้ยหมอให้ตัดได้เลยค่ะคุณรักและให้เกียรติตัวเองก่อนแล้วคุณจะมีพลังงานด้านที่ดีเข้ามาหมอฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจนะวันนั้นถ้าเกิดเขาเขากลับมามันก็สายเกินไปแล้วไม่เหมาะที่จะกลับมาที่หมอบอกนะคะอย่าไปดึงพลังงานแบบนี้กลับมาเนาะให้เกียรติตัวเองก่อนหมอเชื่อว่าคุณเป็นคนที่รัก รักตัวเองเราก็ต้องรักและซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อเราให้ค่าคนใดคนหนึ่งเราไปวิ่งตามขอความรักจากเขาอะมันดูน่าสงสารมันดูน่าสมเพชถูกไหมเรายังมองตัวเองแบบนั้นเลยเราอย่าไปให้ค่าเขาค่ะกลับมารักตัวเองแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีดูสวยดูหล่อเขาไว้แล้วพลังงานมันจะดึงดูดคนที่ดีเข้ามาเองนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้เนาะขอให้คุณสู้ๆนะคะยิ้มรับวันใหม่ที่ดีแล้วขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะทั้งไทยและต่างประเทศนะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีไปค่ะใครถ้าเป็นอยู่เหมือนไพ่ชุดนี้ที่หมอดูนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ